โปรสงกรานต์กับจี้และสร้อยคอเพชรสวยๆ ดูคลิปนี้เลยนะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องของโปรโมชั่นสงกรานต์นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 20 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ EP นี้เป็น EP ของสร้อยคอและจี้สวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจชิ้นไหนไปรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นคิวของสร้อยและจี้เพชรกันบ้างนะครับรอบนี้นะครับอีกจัดมาเป็นเซตแบบนี้ให้ดูกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่เซตที่ 1 ก่อนนะครับ P054 นะครับ P054 เป็นจี้หัวใจชิ้นนี้นะครับ P054 นะครับตัวเรือนเป็น 18K Yellow Gold นะครับ 18K Yellow Gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ 0.62 กรัม 0.62 กรัมครับมีเพชรอยู่เม็ดหนึ่งครับมีเพชรอยู่ 1 เม็ดแบบนี้ครับ 0.04 กะรัตนะครับ 0.04 กะรัตตัวนี้ครับเป็นจี้ครับเป็นลูกศรหัวใจนะครับแล้วเขาเรียกหัวใจแล้วก็มีลูกศรคาดมาแบบนี้นะครับเป็นลักษณะของเรื่องของความรักแบบนี้เลยทีเดียวนะครับเป็นจี้ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 0.62 กรัมอย่างที่บอกไปนะครับมาพร้อมกับสายสร้อยนะครับสายสร้อยเส้นนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 0.96 กรัมนะครับ 0.96 กรัมนะครับเป็นสร้อย 18K นะครับความยาวอยู่ที่ 18 นิ้วแบบนี้นะครับเป็นสร้อย 18K ความยาว 18 นิ้วแบบนี้นะครับความยาวลักษณะเป็นสร้อยแบบนี้ครับสวยๆง่ายๆเก๋ๆแบบนี้ราคาปกติเส้นนี้อยู่ที่ 9,900 บาท 9,900 บาทรับทั้งเซตนะครับรับทั้งเซตไม่ใช่แค่เฉพาะจี้นะครับอันนี้คือราคาแบบทั้งเซตตั้งแต่ใส่สร้อยจนถึงตัวจี้แบบนี้ไปเลยทีเดียวนะครับและวันนี้นะครับเราจัดโปรกันไปเราจัดให้กันไปที่ 8,500 บาทถ้วนผมบอกอีกทีนะครับว่าอันนี้คือราคาแบบเหมาเซตแบบนี้เลย 8,500 บาททั้งเซตแบบนี้นะครับใครสนใจประเดิมชิ้นที่ 1 กันก่อนนะครับรอบนี้นะครับอีกก็จัดมาแบบว่างบแบบเบาๆนะครับเขาเรียกว่าแบบว่าใส่กันได้ใส่เก๋ๆใส่กันเรียบง่ายนะครับตัวนี้เขาก็จะมีเป็นขั้วแบบนี้นะครับอันนี้ขออนุญาตจัดมาเป็นเซตแบบนี้เพราะฉะนั้นก็คือเป็นใส่สร้อยกับตัวจี้พร้อมๆกันนะครับในราคานี้ 8,500 บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจแยกกันอันนี้ต้องมีราคาที่เป็นเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับชิ้นนี้คู่นี้ 8,500 บาทประเดิมเซตที่ 1 กันนะครับเส้นต่อมา P053 ครับ P053 ตัวเรือนเป็น 18K Yellow Gold ครับ 18K Yellow Gold น้ำหนักอยู่ที่ 1.10 กรัม 1.10 กรัมตัวจี้เป็นแบบนี้ครับ 1.10 กรัมเป็นจี้ดอกพิกุลแบบนี้ครับมีเพชร 7 เม็ดครับ 0.40 กะรัตนะครับ 0.40 กะรัตเส้นนี้มาพร้อมกับสายสร้อยครับสายสร้อยอิตาลี 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้ว 1.79 กรัมนะครับเส้นนี้ปรับความยาวได้ด้วยนี่เส้นนี้ปรับความยาวได้ด้วยนะครับ 1.79 กรัมเส้นนี้เป็น 18 นิ้วเพราะฉะนั้นก็สามารถใส่ได้ตั้งแต่ 18 16 นิ้วอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับซึ่งจี้พิกุลนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะของจันเป็นเพชรกระจุกรวมตัวกันแบบนี้ครับดอกพิกุลก็เชื่อว่าเป็นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์นะครับนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผู้สวมใส่แบบนี้เลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าจี้ลักษณะนี้เป็นจี้ที่แบบว่าเป็นกลมๆนะครับเป็นแบบเป็นกระจุกที่เป็นเรียบง่ายนะครับแต่ใส่แล้วดูแบบดูหรูครับและดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับ เซตนี้ครับใช้คำว่าเซตนี้ครับราคาปกติอยู่ที่ 24,000 บาท 24,000 บาทและรอบนี้เราจัดกันไปที่ 21,500 บาทครับ 21,500 บาทเรียกได้ว่ามาทั้งใส่สร้อยมาทั้งจี้กันเลยทีเดียวครับ 21,500 บาทราคาเดียวจัดกันแบบนี้ไปเลยนะครับใครสนใจเส้นนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับใส่แล้วก็จะมาเป็นภาพประมาณนี้ครับก็จะสวยประมาณนี้เลยทีเดียวนะครับ 21,500 บาทเท่านั้นเองครับ 21,500 บาทได้ทั้งสร้อยได้ทั้งจี้กันไปเลยนะครับให้เห็นกันชัดๆอีกสักรอบนึงนะครับใครสนใจงานแนวนี้ครับก็สามารถติดต่ออีกได้เลยนะครับแคปรูปแล้วก็บอกมาเลยนะครับว่าชิ้นนี้ C053 นะครับดูเส้นต่อมากันบ้างเส้นต่อมางานนี้เป็นสร้อย pink gold กันบ้างครับสร้อย pink gold กันบ้างครับ P016 ครับ106ครับไม่ใช่016 P106 นะครับ P106 ตัวนี้เป็น ขออนุญาตจัดสร้อยก่อนนิดนึง โอเคครับผม P106 ชิ้นนี้นะครับเป็นตัวเรือน pink gold ครับชิ้นนี้ไม่มีเพชรนะครับชิ้นนี้ไม่มีเพชรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 0.85 กรัมนะครับ 0.85 กรัมชิ้นนี้เป็นบางๆเบาๆแบบนี้เลย 0.85 กรัมซึ่งชิ้นนี้เห็นไหมครับว่าเขาเรียกว่าตัวทองนะครับเขาทำลักษณะเห็นไหมครับว่าเป็นเหมือนแบบเป็นลายเลเซอร์ตัดเงาแบบนี้ทำให้เหมือนกับเป็นเพชรอยู่ด้านในแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆตัวนี้ไม่มีเพชรครับ 0.85 กรัมแล้วก็มาพร้อมกับใส่สร้อยนะครับใส่สร้อยเส้นนี้นะครับเส้นนี้น้ำหนักอยู่ที่ 0.94 กรัมนะครับเป็นสร้อย pink gold 0.94 กรัมนะครับเป็น 18K ความยาว 18 นิ้วครับบางๆเบาๆแบบนี้ครับมาพร้อมกับใส่สร้อยสวยๆเก๋ๆครับจี้กุญแจครับกุญแจเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของแบบการไขสู่ความสำเร็จอะไรแบบนี้หลายๆอย่างนะครับการไขนำไปสู่แบบสิ่งดีๆนะครับเพราะฉะนั้นครับการใส่จี้กุญแจอะไรอย่างนี้ก็มีแต่เรียกว่านำพาซึ่งสิ่งดีๆมาสู่ผู้สวมใส่อย่างแน่นอนเลยทีเดียวและผมเพิ่มเติมให้ด้วยว่าลักษณะของจี้กุญแจแบบนี้ใช่ไหมครับด้านหลังเขาเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้เจียแค่ด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังเห็นไหมครับเขาจะเป็นลักษณะเป็นเลข8ที่มันขยับมุมไปมาแบบนี้ได้ด้วยซึ่งมีลักษณะที่แบบว่าเก๋นะครับคือด้านหน้าเนี่ยเขาก็เป็นลักษณะเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับและด้านหลังก็จะเป็นงานแนวนี้ซึ่งต้องบอกนะครับว่ามันเป็นงานแนวที่มาจากฮ่องกงครับชิ้นนี้ครับเพราะฉะนั้นครับเขาจะมีความเก๋ในตัวของเขาเองแบบนี้มากเลยทีเดียวซึ่งมันเป็นที่เรียกว่าเป็นเทคนิคของการเจียตัวทองแบบนี้ให้มีความสวยงามแปลกตาไม่ซ้ำใครนะครับผมบอกได้เลยว่างานแปลกงานหายากนะครับใครสนใจให้แนะนำให้จับจองกันไว้นะครับผมมีชิ้นนี้อยู่ชิ้นเดียวด้วยนะครับ ราคากันดีกว่าราคากันดีกว่าเห็นแล้วต้องตกใจกันอย่างแน่นอนเลยราคาปกตินะครับอยู่ที่ 12,500 บาท 12,500 บาทได้ทั้งเส้นแบบนี้ไปเลยแค่นี้ก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมจัดโปรให้ไปราคาเดียวครับราคาเดียว 9,900 บาทถ้วน 9,900 บาทถ้วนเอาแบบไม่ต้องถึงหมื่นกันไปเลย 9,900 บาทถ้วนได้สร้อยพิงโกแผนจี้ไปด้วยแบบสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวครับ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจผมบอกได้เลยว่าเซตนี้ผมมีอยู่เซตเดียวนะครับผมมีอยู่เซตนี้เซตเดียวไปแล้วไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจให้รีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้ทองราคาขาขึ้นนะครับแต่ว่าเรายังคงทำราคาดีๆให้กับลูกค้าของเราทุกๆท่านอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ 9,900 บาททั้งจี้ทั้งสร้อยรับกันไปเลยนะครับต่อมากันบ้างเรามาดูงานสีขาวกันบ้างดีกว่า งานสีขาวชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ ดูชิ้นนี้กันบ้างสีขาวชิ้นนี้นะครับเป็นลักษณะเป็นจี้กลมๆนะครับน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ P120 นะครับ P120 P120 ตัวเรือนเป็น 18K White Gold ครับ 18K White Gold น้ำหนักอยู่ที่ 0.3 กรัมนะครับตัวจี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 0.3 กรัมแบบนี้นะครับแล้วก็มีเพชร 5 เม็ดครับมีเพชร 5 เม็ดแบบนี้ครับ5 เม็ดเขาเป็นลักษณะเป็นการเจียเป็นเพชรประกอบนะครับเพชรประกอบเห็นไหมครับว่าเขาก็จะมีเพชรสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลางเม็ดนึงนะครับแล้วก็เป็นเซตเพชรทรงมาคีอีก 4 เม็ดล้อมรอบนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 0.17 ซึ่งอันนี้นะครับขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 มิลลิเมตรนะครับเท่ากับประมาณเพชร 50 ตังค์แบบนี้กำลังดีเลยทีเดียวนะครับขนาดนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเขาอยู่ประมาณเท่ากับเพชร 50 ตังค์เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนเราใส่จี้เพชร 50 ตังค์แบบนี้เลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับใส่สร้อยนะครับใส่สร้อยเส้นนี้ครับเป็นสายสร้อย 18K นะครับ18 นิ้ว 0.94 กรัมนะครับ 0.94 กรัมนะครับ ผมรอบนี้ผมก็ได้ใส่สร้อยเป็นแบบสร้อยบางๆเบาๆมาทั้ง 3 เส้นนะครับมาทั้ง 3 สีเลยทีเดียวถ้าสังเกตที่ผมพูดไปนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีงานที่แบบว่าสวยใส่แล้วแบบบางๆเบาๆกำลังน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับชิ้นนี้เห็นไหมครับว่าชิ้นนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่เราใส่แล้วมันเหมือนกับว่าเป็นจี้เม็ดเดี่ยวได้เลยทีเดียวมีความรู้สึกว่าสวยก็น่ารักกำลังดีเลยทีเดียวนะครับ ราคาปกติเส้นนี้อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท ผมใส่เป็นของให้ดู 15,000 บาทแต่วันนี้เราจัดให้ราคาที่ 12,900 บาทครับ 12,900 บาทสำหรับจี้สวยๆเส้นนี้ครับผมบอกได้เลยว่ารอบนี้ครับจัดมาให้แบบสุดคุ้มกับลูกค้าของเราทุกท่านเลยทีเดียวครับ 12,900 บาทนะครับสำหรับจี้เส้นนี้ครับต้องบอกได้เลยครับว่างานนี้เป็นงานที่แบบว่าใส่แล้วเรียบง่ายนะครับใส่กันได้ทุกๆคนนะครับแล้วลักษณะจี้กลมๆเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าใส่กันได้ในทุกๆวันใส่กันได้ทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับเป็นลักษณะงานสไตล์มินิมอลที่แบบว่าใส่บนคอเราได้แบบว่าสวยมากเลยทีเดียวอ่ะผมแนะนำอีกหนึ่งชิ้นเลยนะครับว่าชิ้นนี้คือแบบว่าสวยมากๆจริงๆต้องบอกว่าแนะนำทุกเส้นแนะนำทุกชิ้นนะครับแต่อ่ะผมก็เชียร์ทุกๆชิ้นเลยทีเดียวนะครับรอบนี้จัดให้มาให้แบบคุ้มๆกันทุกๆชิ้นเลยนะครับ P120 ย้ำกันอีกรอบนะครับทั้งสร้อยทั้งจี้นะครับ 12,900 บาทนะครับ 12900 นะครับต่อมาครับชิ้นต่อมาชิ้นนี้ไม่ธรรมดาผมบอกได้เลยว่าผมมีแต่งานไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะผมก็เขาเรียกว่ารวบรวมงานสวยๆมาจากทั่วทุกมุมโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ผมปรับระยะให้ก่อนนิดนึง โอเค เห็นกันชัดๆไหมนะครับ P127 นะครับ P127 นะครับชิ้นนี้เป็น G18K White Gold ครับ 18K White Gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ 0.38 กรัม 0.38 กรัมมีเพชร 1 เม็ดครับ 10 สตางค์แบบนี้ครับเพชร 10 สตางค์แบบนี้นะครับ ความแปลกของเขาคืออะไรครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปจี้เรามาใส่สร้อยก่อนใส่สร้อยครับใส่สร้อยเป็นตัว 18K ครับ 18K 18 นิ้วครับ 18 นิ้วเป็นสายบล็อกเชนแบบนี้ครับเป็นสายบล็อกเชนแบบนี้ 18 นิ้ว 1.73 กรัมนะครับ ความแปลกของเขาคืออะไรครับชิ้นนี้นะครับเขาเรียกว่าผมให้ดูชัดๆกันสักนิดนึง แบบนี้เขาเรียกว่า Dancing Diamond นะครับ Dancing Diamond คืออะไรครับ Dancing Diamond เนี่ยก็คือว่ามันเป็นลักษณะของการที่เขาเป็นการให้เอาเพชรนะครับมาแขวนอยู่ตรงกลางแบบนี้ ให้เห็นชัดๆนิดนึง เพชรตรงมาแขวนอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับซึ่งจะทำให้เพชรเนี่ยเขาดิ้นได้ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับว่าเขาจะดิ้นได้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวเขาจะดิ้นได้ด้วยตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคือเขาก็จะดิ้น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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งมันเป็นลักษณะของงานที่แบบว่างานสไตล์ต่างประเทศนะครับแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีความน่ารักความสวยความเก๋นะครับซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคพิเศษในการติดตั้งของเพชรลักษณะนี้ครับผมก็เลยบอกว่างานชิ้นนี้ครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับซึ่งเห็นไหมครับว่าเขาก็จะแบบดิ้นได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับก็จะแบบดิ้นดิ้นดิ้นซึ่งประกายไฟก็จะแบบว่ากระพริบกระพริบแบบพริบออกแบบนี้ออกมาไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมรอได้เลยว่าชิ้นนี้มีความแปลกนะครับ ชิ้นนี้เห็นไหมครับผมขยับนิดนึงเห็นไหมว่ามันมาจากต่างประเทศด้วยนะชิ้นนี้ผมมาจากญี่ปุ่นเลยนะผมบอกได้เลยว่าหลายๆชิ้นมาจากฮ่องกงนะครับแต่ชิ้นนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับเส้นนี้ชิ้นนี้เส้นนี้และรวมตัวจี้ด้วยนะครับราคาปกติอยู่ที่ 15,500 บาท 15,500 บาทและผมให้ราคาที่ 13,000 บาทถ้วน 13,000 บาทถ้วนเหมือนกันนะครับชิ้นนี้ก็เป็นลักษณะที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับจี้กลมๆเหมือนกันซึ่งก็เป็นลักษณะที่แบบเรียบง่ายใส่กันได้ทุกๆวันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ให้ดูกันอีกสักรอบนึงนะครับแบบนี้ครับจี้ก็จะเป็นแนวนี้เห็นไหม ว่าเขาจะไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบ คือเขาจะไม่ได้เหมือนกับเป็นจี้ที่แบบว่าห้อยต่องแต่งแบบคือเขาก็จะดิ้นดิ้นดิ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบจี้สไตล์นี้มีความแปลกคือใครชอบงานแปลกผมก็แนะนำชิ้นนี้นะครับ 13,000 บาทถ้วน 13,000 บาทถ้วนๆแบบนี้กันไปเลยนะครับสำหรับ P127 ชิ้นนี้นะครับ ต่อมานะครับเราเหลืออีก2เส้นด้วยกันเส้นนี้จะเป็นแนวใส่สร้อยแบบว่าติดกันไปเลยนะครับไม่ได้เป็นสร้อยกับจี้เลยนะครับเส้นนี้เป็นแนวสร้อยสังวาลนะครับ N018 ครับเป็นแนวสร้อยสังวาลนะครับเป็นแบบว่าติดกันไปเลยทั้งชิ้นแบบนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 2.23 กรัมนะครับ 2.23 กรัมชิ้นนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสร้อยอิตาลี 18K White Gold ครับ 18K ครับชิ้นนี้เป็นงาน 18K แต่เห็นไหมครับว่าเขาเชื่อมกันแบบว่าเรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเป็นลักษณะที่แบบว่าใส่ได้ง่ายๆใส่เรียบง่ายกันเลยทีเดียวนะครับมีเพชรทั้งหมดอยู่ที่ 11 เม็ดครับเพชร 11 เม็ดครับ 0.044 กะรัตนะครับ 0.044 กะรัตแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งลักษณะครับเขาก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบว่าเป็นตัวทองครับตัวทองเงาสลับกับตัวเพชรแบบนี้ครับให้ความรู้สึกที่มีมิติมากเลยทีเดียวนะครับเป็นงานสายสไตล์มินิมอลที่มีความสวยเก๋มากเลยทีเดียวแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าเส้นนี้ที่ผมบอกว่า 18 นิ้วใช่ไหมครับ 18 นิ้วแล้วตัวเขาก็สามารถปรับความยาวได้โดยแสดงว่าถ้าดึงด้านหลังแบบนี้เนี่ยเราก็ปรับความยาวเป็น 16 นิ้วแบบนี้ก็ทำได้นะครับต้องบอกนั่นเลยนะครับว่าเส้นนี้เป็นสายสร้อยที่แบบว่าเขาเรียกว่าอเนกประสงค์แบบสุดๆไปเลยนะครับคือถ้าเมื่อกี้เป็นแนวสายสไตล์มินิมอลแบบว่ากลมๆใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสไตล์มินิมอลแบบยาวๆแบบนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่างานสไตล์มินิมอลเนี่ยใส่ได้หลากหลายแนวมากเลยซึ่งชิ้นนี้ผมบอกลืมราคาใช่ไหมชิ้นนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับและเราจัดโปรไปที่ 12,500 บาทครับ 12,500 บาทครับได้จี้สไตล์สวยๆเก๋ๆชิ้นนี้ไปเลยนะครับแต่ชิ้นนี้ให้ใส่ให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะใส่เรื่อยๆเรียบๆเก๋ๆแบบนี้ใส่อยู่บนคอของเราได้เลยทีเดียวใส่ได้ในทุกๆวันแบบนี้สวยเลยนะทีเดียวนะครับ 12,500 บาทสำหรับสร้อยชิ้นนี้นะครับสำหรับสร้อยสังวาลชิ้นนี้ 12,500 บาทนะครับใครสนใจชิ้นไหนแคปรูปแล้วส่งติดต่อเข้ามาได้เลยครับทาง LINE แอดก็ได้ทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 เมษายนนี้สำหรับโปรโมชั่นนี้ผมบอกได้เลยครับว่ามีอย่างละ 1 ชิ้นเท่านั้นใครสนใจให้รีบหน่อยนะครับ 20 เมษายนนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ว่ามีแต่งานสวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับชิ้นสุดท้ายหลายๆคนจะบอกว่าโอ๊ยวันนี้มีแต่สไตล์มินิมอลขอใหญ่หน่อยได้ไหมได้ครับผมจัดเส้นสุดท้ายจัดกันมาใหญ่ๆไปเลยครับ N016 ครับ N016 เป็นสร้อยสังวาลครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าเป็นสร้อยสังวาลเช่นเดียวกันครับน้ำหนักอยู่ที่ 14.60 กรัมนะครับ 14.60 กรัม ให้เห็นกันชัดๆมีเพชรอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ 77 เม็ดครับเพชร 77 เม็ด 1.59 กะรัตนะครับ 1.59 กะรัตเขาจะมีตรงนี้เห็นไหมครับว่าเขาจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนดอกพิกุลนิดนึงแล้วก็มีลวดลายตรงกลางแบบนี้นะครับให้เห็นชัดๆนิดนึงเพชร 77 เม็ด 1.59 กะรัตตรงสายครับตรงสายเขาจะเป็นลักษณะของการเป็นแบบว่าสายที่เป็นแบบประกายระยิบระยับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ คือเขาจะไม่ใช่สายที่เป็นเพชรแต่ว่าพอสายแบบนี้เนี่ยก็คือทำให้เห็นประกายระยิบระยับได้แบบชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ ให้เห็นชัดๆกันสักนิดนึงแบบนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าใครที่แบบว่าต้องการแบบสร้อยเป็นสังวาลไปใส่ออกงานออกการแบบนี้ครับแนะนำเส้นนี้เลยนะครับกำลังสวยกำลังเหมาะเลยทีเดียวนะครับไม่ได้ถึงว่ามากไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับเส้นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 100,000 กับอีก 5,000 บาทนะครับ 100,000 กับอีก 5,000 บาทนะครับสำหรับสร้อยสังวาลเส้นนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับสร้อยสังวาลเส้นนี้ 100,000 กับอีก 5,000 บาทวันนี้เราจัดโปรกันไปที่ 99,000 บาทถ้วนครับ 99,000 บาทถ้วนๆไปเลยครับไม่ต้องถึงแสนนะครับ 99,000 ไปเลยสำหรับสร้อยสังวาลเส้นนี้ครับต้องบอกว่าราคาสูงราคาใส่ตัวละทองสูงขึ้นไปแล้วนะครับแต่วันนี้เราจัดโปรให้พิเศษให้กับลูกค้าของเราทุกท่านเลยทีเดียวนะครับสำหรับสร้อยเส้นนี้ครับใครกำลังมองหาสร้อยสวยๆนะครับก็แนะนำเส้นนี้นะครับตัวตะขอเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะผมให้ดูสักนิดนึง ตัวตะขอเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีความสวยงามสำหรับใส่สร้อยเส้นสุดท้ายเส้นนี้ผมกลับด้าน โอเค 99,000 บาทสำหรับจี้ตัวนี้นะครับตัวใส่สร้อยสังวาลเส้นนี้ 99,000 นะครับ PN 016นะครับ N 016นะครับก่อนจากกันนะครับเรามาดูฝั่งจี้กันบ้างนะครับจี้พร้อมสร้อยครับเส้นไหนน่าสนใจกันบ้างครับ Dancing Diamond ชิ้นนี้ครับ 13,000 บาทถ้วน จี้เพชรประกอบชิ้นนี้นะครับ 12,900 บาทนะครับ จี้กุญแจพิงโกชิ้นนี้ครับ 9,900 บาทเท่านั้นเอง และจี้พิกุลชิ้นนี้ครับ 21,500 บาทครับ 21,500 บาทมาทั้งเส้นมาทั้งจี้อย่างนี้เลยครับแล้วก็จี้หัวใจชิ้นนี้ครับมาทั้งสายสร้อยแบบนี้ครับ 8,500 บาทครับ 8,500 บาทสำหรับ 5 ชิ้นนี้นะครับแล้วก็อีก 2 เส้นนะครับชิ้นนี้นะครับสังวาลชิ้นนี้ 99,000 นะครับ 99,000 บาทนะครับและสุดท้ายครับสังวาลรุ่นเล็กนะครับเส้นนี้ครับ 12,500 บาทนะครับใครสนใจเส้นไหนครับใครสนใจชิ้นไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับจี้เพชรและสร้อยคอสวยๆนะครับใครสนใจชิ้นไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับทาง LINE แอดก็ได้ทางโทรศัพท์ก็ได้แวะมาชมทางร้านครับร้านอยู่บนถนนมเหสักสีลมสามารถทำนัดหมายกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกันไว้นะครับว่าโปรโมชั่นนี้มีทั้งหมด 5 EP ด้วยกันนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปไหนนะครับไปติดตามกันดูได้เลยนะครับและมีจนถึงวันที่ 20 เมษายนนี้เท่านั้นด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ EQ พ่อค้าเพชรวันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ